มีคนช่วยเราทำงานแทนเราได้นะ ดีมากเลยค่ะวันไหนที่เราอยากไปเที่ยวอยากไปพบปะเพื่อนฝูงอะไรประมาณนั้นก็จะมีคนช่วยเรา แต่ ที่หนักๆที่เราคิดว่า ช่วยการประหยัด ต้นทุนของเราได้เยอะมาก บางครั้งทำตอนที่เราไม่ใช้โปรแกรมนะคะสต็อกเราอาจจะบวม คือไม่รู้ว่าตัวไหนขายดีขายถูกเราก็ซื้อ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 เข้ามาบางครั้งก็ ไม่ทันขายหมดอายุแล้ว อืมมันสต็อกเยอะเกินแต่ตอนนี้เราสามารถดูรายงานได้ว่าสต็อกคงเหลือของเราณปัจจุบันเหลือเท่าไหร่ เหลือเท่าไหร่ตัวไหนที่ขายดีถ้าตัวไหนขายไม่ดีเราควรสั่งน้อยลงประมาณนั้นนะคะ
10K เจริญเติบโตขึ้นมา เราเรียกว่าเจริญเติบโตมา เพราะ Business Plus ทำให้เราโต ทำไมผมต้องกล้าพูดอย่างนั้น ก็เพราะว่าโปรแกรม Business Plus ทำให้ สิ่งที่เราทำงานเป็นอุปสรรคทำให้ง่ายขึ้น ประทับใจโปรแกรมที่สามารถตอบโจทย์ การต้องการของเราได้
ผมประทับใจในโปรแกรม Business Plus สามารถช่วยเป็นเพื่อนคู่คิดในธุรกิจได้อย่างดีนะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือบริการหลังการขายที่ดีเยี่ยม เราสามารถปรึกษามีคนคอยให้คำแนะนำในธุรกิจได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็ทำให้การบริหารงานมีประสิทธิภาพ และสามารถต่อยอดในธุรกิจได้